ดูร้านนี้นะคะเขาทำไว้ที่ฝาผนังของเขา นี่ค่ะ ทำน่ารักดีนะคะ นี่แหละค่ะคืออาหารที่พวกเราทานวันนี้ นี่ค่ะชื่อนี้แหละนะคะ วันนี้พามาทานอาหารเที่ยงที่มายอร์กาประเทศสเปนนะคะตอนนี้เราอยู่ที่เมืองปัลมา เพิ่งมาถึงค่ะแล้วก็มาหาอาหารเที่ยงทานกันนะคะตอนนี้สั่งอาหารไปแล้ว เครื่องดื่มนี่ก็มาแล้วนะคะเนี่ยวันนี้ดื่มเอาพลังสักหน่อยแล้วก็มีน้ำเปล่าแล้วก็อันนี้คืออะไรคะ อันนี้เครื่องดื่มชนิดหนึ่งนี่ค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าพวกเราจะทานอะไรกันในวันนี้รอชมค่ะ นี่คือเครื่องดื่มที่พวกเราสั่งนะคะมาครบทุกอย่างแล้วค่ะ ทีนี้มาดูอาหารนะคะเราสั่งอาหารไปแล้วเช่นกัน อาหารนี่ที่เราสั่งดูนะคะว่าเขาเตรียมโต๊ะมาตั้งอาหารยังไง นี่ค่ะเป็นโต๊ะที่ขาพับแบบนี้ตัวเล็กๆกันนะคะ แล้วก็มีถาดมาวาง ข้างบนหลังจากนั้นก็เตรียมจานเตรียมช้อนไว้แบบเนี้ย เดี๋ยวรอดูนะคะว่าอาหารที่พวกเราสั่งนี่จะเป็นอะไร โอ้ยตื่นเต้นเหมือนกันค่ะอยากเห็นหน้าตาอาหารที่เราสั่งว่าจะเป็นยังไง รอดูรอลุ้นกันค่ะ
Because señor means sometimes is you mean it when someone that doesn't have to work. Es un señor. So this one, because you don't have to pick anything up, you can eat it without working.
อ๋อ
You just put it in your mouth and that's it. And the other ones you have to,
อ๋อ
the bones.
Yeah, you have to work.
อธิบายให้ฟังโอเค you can start, you can start.
Okay, here we go.
นี่ค่ะ อาหารที่พวกเราสั่งวันนี้
Paella del Señor.
เป็นอาหารพื้นเมืองอาหารดั้งเดิมของที่นี่แหละค่ะเมื่อสักครู่เขาอธิบายให้ฟัง เรียกสองอย่างเรียกสองชื่อถ้าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือพวกอาหารพวกกุ้งปลาหมึกอะไรที่อยู่ข้างในต้องแทะกินเอง
Super nice.
แต่อันนี้เรียกอีกชื่อหนึ่งจำไม่ได้หรอกค่ะว่าชื่ออะไรแต่ก็ทำมาเสร็จสรรพ
Gerard, you must say stop.
ทำมาแล้ว
It's your plate. That's it.
โอเค for me enough, thank you. <laughs>
There we go.
โอ้จานใหญ่เลยนะคะ
And the next one
The next one for the gentleman.
for the gents, para el señor. ¿Eh?
Yeah,
Gracias, señora.
this we call senors what
Señora, I said señora.
Senoras.
Thank you. Yeah.
อ๋อ
Señora, claro, no, no, you're right.
อ๋อ yeah
Señoras también, of course.
เนี่ยค่ะ ดู
So then we have a little bit more left for your
มี
Yeah, good idea.
second round.
Yeah, we can do.
We keep it nice and warm.
Okay, thank you very much.
There you go.
Thank you.
Bon appetit.
นี่แหละค่ะคืออาหารที่พวกเราจะกินวันนี้นะคะ
So then we're going to
โอ้อ๋อ
keep all this.
Original paella.
Paella
Paella.
Paella เหรอ
Paella.
Paella original paella.
Exactly.
<laughs> อ๋อ cannot remember.
You can speak Spain.
Yes,
<laughs>
fluent Spanish.
นางคลุกเคล้าส่วนที่เหลือให้เข้ากันเสร็จสรรพก็เอาจานมาครอบไว้แบบนี้ค่ะ สงสัยคือทำให้มันร้อนอยู่เรื่อยๆนะคะ โอ้ค่ะ มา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 ลองชิมกันนะคะ ว่าอาหารจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชิมอาหารกันนะคะ เนี่ยชิมไปแล้วเกือบครึ่งเกินครึ่งแล้วค่ะ เนี่ยอีกมี <laughs> ถ้าสรุปไปแล้วก็เหมือนข้าวผัดของเมืองไทยนะคะ ผัดทะเลผัดข้าวผัดซีฟู้ดอะไรประมาณเนี้ย แต่เขาก็ใส่เนื้อใส่หมูลงไปด้วย เดี๋ยวชิมดูนะคะ เนี่ยกุ้งอย่างเงี้ยก็มี ชิมดูว่าเป็นยังไง อร่อยค่ะ อร่อยแต่ น้ำมันหรือว่าเนยอะไรหรือเปล่าเขาใส่เข้าไปจะเยิ้มๆหน่อยนะคะ ผัดไม่ค่อยแห้ง คือก็เป็นสไตล์ของเขาแหละ แต่ว่าอร่อย ถ้าเทียบกับเมืองไทยก็คือข้าวผัดซีฟู้ดใส่หมูใส่ผักลงไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าอร่อยค่ะ แปลกใหม่ครั้งแรกที่เราได้ทานนะคะ เขาว่าไปแล้วนะคะ อาหารสเปนถาดเนี้ยหรือชุดนี้ ถ้าเทียบกับอาหารไทย น่าจะเป็นเมนูที่คิดขึ้นมาทำใหม่ลองดูนะคะ เป็นข้าวกระทะร้อนค่ะ แทนที่ที่เราเคยเห็นก็คือ หอยกระทะร้อนอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เขามาปรับทำเป็นข้าวกระทะร้อน ก็คล้ายๆกับข้าวผัด แต่ทำเป็น ใส่กระทะอันนะคะทำเป็นกระทะร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ซีฟู้ดไปหรือหมูหรือไก่แล้วแต่สะดวกนะคะ เมนูนี้น่าคิดลองทำนะคะ อาหารไทยลองดูค่ะ ข้าวกระทะร้อน เมนูใหม่ๆนะคะ ดูความสามารถของพวกเรานะคะ ทานเกลี้ยงค่ะ เขาเก็บถาดไปแล้วนะคะ เก็บกระทะร้อนไปละนี่ค่ะ ดูที่จานนะคะ ให้พิสูจน์ความจริงว่าพวกเราทานเกลี้ยงจริงๆ จานนี้ก็เกลี้ยง จานนั้นก็เกลี้ยงนะคะ วนคนละ2รอบค่ะ หมดพอดี ถาดใหญ่ๆ เขาบอกถาดนี้นะคะ ตามเมนูในร้านเนี่ยเขาบอกว่า สำหรับ2คน แต่ถ้าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ย <laughs> ก็น่าจะ 3-4 คนน่ะนะคะ จะได้อิ่มพอดีนี่ค่ะ รอดูนะคะว่าตอนเช็คบิลหรือว่าตอนคิดเงินเนี่ย อาหารเที่ยงมื้อนี้พวกเราจะทานไปเท่าไหร่ รอชมค่ะ อิ่มหนำสำราญค่ะ เกลี้ยงทุกอย่างเครื่องดื่มก็เกลี้ยง อาหารก็เกลี้ยง ที่มาถาดใหญ่ๆเบ้อเร่อบ้าร่าก็เกลี้ยงนะคะ และจ่ายไปค่าอาหารค่าเครื่องดื่มจริงๆเนี่ย 41 ยูโรเศษๆนะคะ แต่เราจ่ายรวมทิปให้เขาไปด้วย เลยจ่ายไป 50 ยูโรนะคะ ประมาณไม่ถึง 2,000 เท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อาหารมื้อนี้ อาหารของพวกเรา เที่ยงควบกับอาหารค่ำนะคะ มื้อใหญ่จริงๆ ที่ palma Mallorca ประเทศสเปนค่ะ